ภูพาลุยนี้จะพาพามาดูเทคนิคการปลูกฝรั่งมีคนคอมเมนต์และถามมาเยอะว่า เวลาที่จะเปลี่ยนดินและจะปลูกดินใช้ดินอะไรปลูกนะครับวันนี้เราก็มามาอยู่กับเซียนเลยครับ สวัสดีครับลุงเกษตรครับผม
อ่าสวัสดีครับ
นี่คือลุงเกษตรแห่งไร่อำนวยชัยนะครับ
ครับครับ
ผู้ ที่ให้เราให้ความรู้กับช่อง ตะภูพาลุยนะครับ หรือไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นี่นะครับ มาถึงเขาเรียกวิธีทำอะไร
ครับคือมีหลายคนถามมาว่าไอ้ฝรั่งไส้แดงเนี่ยนะครับสามารถปลูกใส่กระถางได้และในการปลูกใส่กระถางหรือภาชนะปลูกเนี่ย
อืม
ควรจะใช้วัสดุปลูกอะไรแล้วก็
ใช่
กระถางหรือภาชนะปลูกพวกนี้จะน่าจะเริ่มใช้จากขนาดเท่าไหร่ก่อน
ครับ
นี่ครับเป็น เป็นขนาดเริ่มต้นที่จะใช้เพราะว่ากิ่งพันธุ์ที่จัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับเป็นกิ่งชำนะฮะกิ่งชำที่มีรากแล้วประมาณนี้นะเนี่ยคือพร้อมที่จะปลูก
ครับ
ไม่ว่าท่านจะลงดินหรือลงกระถางแต่ในเคสนี้เราพูดถึงว่าเราจะปลูกฝรั่งไส้แดงลงกระถางหรือภาชนะปลูกเพราะว่าฝรั่งไส้แดงพันธุ์นี้มันสามารถปลูกใส่กระถางหรือภาชนะปลูกแล้วออกลูก
ใช่ ครับ
นะออกลูกก็ลองมาดูกันว่าวัสดุที่จะปลูกใส่ภาชนะปลูกนั้นมันใส่อะไรบ้างนะ
ครับผม
เราเริ่มจากขนาดของและประเภทของภาชนะปลูกก่อน
ครับผม
ภาชนะปลูกก็ได้แก่กระถางพลาสติกเริ่มตั้งแต่สิบห้านิ้วนะครับ
อืม สิบห้านิ้วนะครับ
และไม่ควรจะใหญ่กว่านี้มากมายนะเริ่มจากสิบห้านิ้วนะครับ
ครับผม
สิบห้านิ้วพลาสติกทรงไทยนะครับหรือ เข่งพลาสติกเนี่ยที่มีความกว้างประมาณสิบห้านิ้วเช่นกัน เข่งพลาสติกที่ซื้อตามตลาดนัดใบละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทเนี่ยเล็กๆอย่างเนี้ย
ครับ
นะเริ่มจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเข่งหรือหนึ่งกระถางปลูกได้แค่ต้นเดียว
ครับ
นะปลูกได้แค่ต้นเดียวส่วนวัสดุที่จะใช้ในการปลูกพวกนี้ ก็เริ่มจากใช้มะพร้าวสับสองส่วน
ครับ
นะมะพร้าวสับสองส่วนหน้าดินหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน
ครับ
เนี่ยมะพร้าวสับสองส่วน สำหรับท่านที่หามะพร้าวสับไม่ได้หรือจะหาหน้าดินไม่ได้ก็ซื้อดินถุงตามท้องตลาดตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป
แล้วมันจะดีละลินถุง
อ่ามันก็ง่ายๆไงแต่ว่าควรจะผสมมะพร้าวสับ
อ่า
แทนหน้าดิน
อ่า
ถ้าถ้าหาหน้าดินไม่ได้อย่างเงี้ยก็ซื้อดินถุงตามท้องตลาดแต่ใส่มะพร้าวสับเข้าไป
อืม อืม
เพิ่มปุ๋ยคอกเก่าๆเน้นต้องเป็นปุ๋ยคอกเก่านะ
ครับ
ปุ๋ยคอกเก่าใช้แค่ครึ่งส่วนเท่านั้น ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
นะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ใส่ใส่ภาชนะปลูกให้เสมอเลยอัดให้แน่นเลย
อ่า
อัดให้แน่นแล้วก็คุ้ยตรงกลางเนี่ยตรงกลาง ให้เป็นแอ่ง เนี่ยแล้วก็เอาออกเทคนิคการเอาออกจากกระถางนะนี่นี่ดูทำมืออย่างเงี้ยเนี่ย เอานิ้วสอดเข้าไปอย่างนี้นะเนี่ยนิ้วนะสอดเข้าไปเนี่ยนี่คือเทคนิคนะแล้วก็คว่ำลงแล้วก็นิ้วตรงนี้กดหน่อยดึงขึ้นมา เห็นป่ะแต่นิ้วเนี่ยเราจะประคองนะส่วนการที่จะเอาลงเนี่ยเรามือหนึ่งเราต้องประคองค่อยๆวางนี่เอาแบบ slow motion เลยตุ๊ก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 เนี่ยวางเนี่ยวางลงไป กะต้นอยู่ตรงกลางนะต้นอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมมือออกเนี่ยแล้วก็จับมือประคองให้ต้นอยู่ตรงกลางแล้วก็โรยดินโดยรอบ โรยดินโดยรอบนะโรยดินโดยรอบเนี่ยเทคนิคในการที่จะใส่ดินให้กระชับเราก็ใช้สันมืออย่างเงี้ยเนี่ย ใส่ข้างนะเนี่ยใส่ข้าง ใส่ข้างตรงนี้จะแน่นแล้วรอบนอกไม่ใช่ไปกดตรงโคนเลยนะกดข้างๆตรงเนี้ยแล้วก็ พูนโดยหลักแล้ววัสดุปลูกนั้นเมื่อใส่แล้วกดแน่นลงไปแล้วให้มีเหลือขอบไว้ประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ย หนึ่งข้อนิ้วเรา เวลาเราลดน้ำเนี่ยลดน้ำลงไปแล้ววัสดุปลูกพวกนี้ไม่ออกจากขอบกระถางหรือขอบเข่งตะกร้า เราก็รดน้ำวันเว้นวันช่วงเช้า
อืมวันเว้นวัน
แล้วไปตั้งให้โดนแดด สำคัญต้องตั้งให้โดนแดดนะครับถ้าจะปลูกฝรั่งไส้แดงให้ได้ผลนะ
คือเราหลังจากที่เรา
ทำ
ลงนี้ไปโดนแดดเลยครับหรือไม่
ตั้งโดนแดดได้เลยเพราะว่ามันมีรากแล้ว
อ๋อไม่ไม่ อ๋อมีรากแล้วนะครับผู้ชม
อย่างน้อยต้องครึ่งวันถ้าเต็มวันได้ยิ่งดีจุดที่ตั้งอ่ะแล้วรดน้ำวันเว้นวันช่วงเช้าเท่านั้นนะไม่ใช่รดทั้งวันทั้งทั้งวี่ทั้งวันนะ
อืม อืม วันเว้นวัน รดช่วงเช้าเท่านั้น
ช่วงเช้าเท่านั้นนะ
ครับ
วันเว้นวัน
อ่าสุดยอด
พอโตใหญ่สักหน่อยก็วันหนึ่งเว้นสามวัน
คือว่าเราต้องเราต้องมาเจ้าตำรับครับว่าเราเราอยากจะรู้อะไรเราต้องมาถามเพราะว่าตอนนี้ลุงเขาก็มีสูตรใหม่ๆเยอะมากเกี่ยวกับฝรั่งไส้แดงแล้วเขาก็มี
ครับ
พันธุ์ใหม่ๆที่นำเข้ามาเยอะมากเลย กำลังขยายพันธุ์วิจัยพันธุ์ใหม่กันโอ้โหกัน คือว่าผมบอกเลยว่าฝรั่งไส้แดง ไม่ไม่ล้นตลาดนะครับ ยังเพราะว่าขนาดไอ้ฝรั่งอะไรกิมจูใช่ไหมลุง อะไรนะลูกเขาไอ้ไอ้ที่เขาขายกันอะ
อ่า กิมจูไส้ขาวอ่ะ
เออนั่นก็ยังแพงอยู่โลเจ็ดแปดสิบบาทถือว่าปลูกแล้วขายแล้วไส้แดงนี่ผมมากินหลายรอบแล้ว สุดยอดอร่อย จะถูกจะแพงให้แดงเข้าไว้ครับผม
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
อืม ก็นี่เสร็จแล้วใช่ไหมลุง
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปยกไปไว้ที่เนี่ยไว้ที่กลางแดดเดี๋ยวให้ดู เราก็ไปยกไว้ที่กลางแดดเห็นไหมจากต้นตัวอย่างเนี่ยเราก็ใส่ตะกร้า
นี่ นี่นี่ อืมโอ้นี่
เนี่ยนะ
นี่ครับ
อันนี้ก็อยู่ห่อที่มีรูปอยู่ในรูปเนี่ย
นี่ครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยง่ายๆเลย
ครับผม
เราต้องตั้งไว้กลางแดด
อืม
เนี่ยกลางกลางแจ้ง
จบ
นะ
นี่ครับติดต่อนะครับติดต่อซื้อกิ่งพันธุ์หรือติดต่อที่จะมา ดูวิธีการทำหรืออยากจะมาพูดคุยก็เบอร์นี้เลยครับแล้วก็ช่อง YouTube ของลุงเกษตรไปติดตามชมได้ครับ นี่ครับดูที่เขานั่งขยายพันธุ์ไว้ให้ลุงเขาฝากผลงานเขาหน่อยครับผม
ครับผมผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ ฝากเปิดช่อง YouTube
งานลุงด้วยครับผม
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยครับผมลุงเกษตรนะครับฝากผลงานในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ค้นหาและพิมพ์คำว่าลุงเกษตรในช่อง YouTube นะฮะ ท่านจะได้เจอคลิปดีๆในด้านการเกษตรที่ลุงทำจริงจากผลงานของลุงเกษตรที่ลุงทำอยู่ปัจจุบันเลยครับโดยเฉพาะเรื่องของฝรั่งไส้แดงนะฮะค้นหาและพิมพ์คำว่าช่อง YouTube แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ของลุงเกษตรครับ
ติดต่อกิ่งพันธุ์ก็เบอร์นี้เลยใช่ไหมลุง
นี่เบอร์นี้นี่นี่นะครับนี่นะฮะเนี่ย
อืม
อันนี้นะครับเนี่ยฮะเนี่ย
โอเคครับ
ศูนย์เก้าสองแปดหกสี่เจ็ดเก้าหกสามโทรมาได้เลยนะครับ
ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องฝรั่งไส้แดงปลูกในกระถางใช้พื้นที่น้อยครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม
ครับครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ